เมื่อลูกสาวอยากกินหมูกระทะแม่ก็เลยต้องมารียูสหม้อกระทะไฟฟ้าค่ะ เออ ไฟมันบ่เข้าบ่ไปซ่อม แม่ก็เลยเอาใช้ถาดมันมาทำ เห็นไหมเวลาย่างออกมา มันก็จะสวยเหลือง หอม กรอบ ถ้าเป็นหมูสามชั้น ถ้าเป็นเนื้อหมูก็จุ่มลงไปมันก็สุกค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นแบบนี้คะอย่าเพิ่งทิ้งเด้อ ถ้ายังไม่ไม่นำกลับมาใช้ก็อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เผื่อมีประโยชน์กับหลายๆคนค่ะ นี่ค่ะ แก๊สเฮาค่ะ จุดไว้เลยค่ะ
นี่นี่
อ้าว เอาอ้ำลูกอ้ำ อุ้ยตำมะหุงกระเหลือค่ะ สุดท้ายก็พากันกินหมูกระทะท่ามกลางฝนกำลังปกแป๊กปกแป๊กใช่ไหมลูก อ้าวอ้ำลูกอ้ำอ้ำ อ้ามตัวเด็กน้อยกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินก็กินยากแท้เฮ็ดวิธีนี่ละกินไปด้วยเล่นไปด้วยจ้า อ่าไอ้แต้มแต้มแต้มรอก่อนเด้อแต้มเด้อมึงเด้อรอก่อนเด้อ ไปทางไหนล่ะไอ้แต้ม